ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรมอิมนะครับ ก็วันนี้พรมอิมพามาดูมะม่วงอีกแปลงหนึ่งนะครับผม ที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม นะฮะ อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว 1 อาทิตย์นะครับผม ผลออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพรมอิมไปชมกันนะผม ไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศ สวนมะม่วงอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับมะม่วงแปลงนี้จะลงไว้ 2,000 นะฮะ ก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4นะครับแล้วก็จะเป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ผลของการ ดึงมะม่วงเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ นี่ก็ผ่านมาแล้ว1 อาทิตย์นะผม นะฮะเราเริ่มเห็น มะม่วงมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเริ่มเปิดตาดอกนะฮะ เริ่มเห็น ในระยะเดือยไก่ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ผลการดึงนะฮะมะม่วงแปลงนี้ถือว่า ออกมาใช้ได้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เริ่มเปิดตาดอกให้เห็นแล้วนะฮะ รู้แล้วนะครับว่า อนาคตเขาออกมาจะเป็นช่อดอกแน่นอนนะครับ นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4นะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะ เขาก็ เริ่มมีพัฒนาการออกมาแล้วครับ1 อาทิตย์แล้วก็เริ่มเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างที่พระมีมได้บอกไว้หลายๆคลิปนะฮะช่วง ก่อนที่จะดึงมะม่วงนะครับผม พยายาม เคลียร์ โคนต้นนะครับ ให้มีความชื้นได้น้อยที่สุดนะฮะ นอกจาก ใบมะม่วงพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ ในส่วนของพระอิมก็ ตัดหญ้านะครับ สังเกตที่โคนต้นนะฮะ มันจะแห้งนะครับเพื่อนๆแบบนี้ฮะ ผลการดึงออกมาแล้วก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ออกมาเป็นช่อดอกครับเพื่อนๆก็ช่วงนี้เข้าเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ก็ช่วงออกพรรษาพอดีนะครับผมเริ่มเข้าหน้าหนาว ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวสวนมะม่วงนะครับ คือฝนจะน้อยแล้วครับผม นะเพราะเข้าหน้าหนาวแล้ว ช่อดอกที่ออกมาช่วงนี้นะผมจะไม่ค่อยโดนฝน ผลผลิตก็ จะ ได้ ประสิทธิภาพนะครับ ครับเพื่อนๆนะ แบบนี้ชาวสวนยิ้มได้นะครับ เห็นแบบนี้แล้วนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนมะม่วง น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อน้องอิมจะพาเพื่อนๆไปดูมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่คือมะม่วงฟ้าลั่นนะครับ เนี่ยเขาก็เริ่มแทง ช่อดอกนะครับออกมาให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ผลที่คาดนะครับ การดึงช่อดอกมะม่วงส่วนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ เชื่อถือได้ 100%นะครับ เพราะว่า ช่วงจังหวะที่เราดึงนะครับผมช่วงนั้นปลอดฝนพอดีฮะ เว้นให้เราดึง ช่อดอกได้1 ถึง 2 วันนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ออกมา ให้เชยชมนะสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับเพื่อนๆโอ้ ออกเกือบทุกช่อเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆฝั่งนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ต้นของเขาก็ทำการโหลดทุกปีนะครับผม ตัดแต่งกิ่ง นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆ แทงเดือยไก่นะครับให้เราเห็น นะฮะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยฮะ ออกเกือบทุกช่อเลยครับ นี่ฮะเพื่อนๆสวยงามครับ เนี่ยเพื่อนๆ โอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ มะม่วงที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่2ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ มะม่วง1อาทิตย์ได้แทงช่อออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว พ่อน้องอิมจะคอยอัปเดตนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นมะม่วงแปลงไหนนะฮะ จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องอิมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันครั้งใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ